สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ คนมีองค์นะคะ เสนอตอน
ความตายกำลังตามหาคนไม่มีศีล
ในยุคนี้ค่ะ
ท่านอาจารย์โอเล่าไปเลย
ยุ คโควิด-19
ท่านอาจารย์โอเป็นกูรูนะ
เดี๋ยวก่อนโอต้องแชร์ก่อน
ท่านอาจารย์โอท่านเป็นกูรูที่แท้จริงนะครับนะ ในเรื่องราวเหล่านี้ นะ
ยกให้อาจารย์ท็อปเลยค่ะ
อ่ะนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะมาคุยกัน เมื่อหลายปีก่อนนู้นน่ะ ผมเคยคุยกับคนนะ ทั่วไป เขาบอกว่าสิ่งที่ผมเตือนไม่เป็นจริง เตือนว่าต่อไปจะมีโรคระบาด นะราวๆปี64ทุกคนพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหมเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วไม่มีนะคิดกันอย่างนี้บอกผมอย่างนี้นะ หลายปีก่อนนู้นนะผมพยายามเตือนเรื่องนี้ให้หลายคนฟังอาจารย์โอ้ก็อยู่ในเหตุการณ์
ทำไมอาจารย์โอ้จำไม่ได้เลยว่าเขาพูดว่าไงกันบ้าง รู้แต่ว่าอาจารย์ท็อปเล่า แล้วเขาเงียบ
เขาเงียบแล้วเขาก็
แล้วเขาก็ขอตัวไปห้องน้ำ
มีห
วางหูก่อน
ลายคนบอกว่าไม่มี มันเป็นไปไม่ได้
ไอ้เนี่ยไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเหมือนกับว่าไม่กล้าพูด
อาจารย์มีอาจารย์คนหนึ่งแกไปนั่งสมาธิที่วัดท่าซุงบ่อยๆแล้วบอกว่าให้เก็บเหรียญทำน้ำมนต์บ้างนะเหรียญยันเกาะเพชรบ้างนะเขาบอกว่า มันไม่มีหรอกมันเป็นไปไม่ได้
ใครบอก
อ้าวก็มาสอบ
ท็อปบอกใช่ไหม
เอ
ท็อปบอก
อ
เข้าใจแล้วนะรู้เรื่อง
ไม่ใช่ท็อปบอก
ฮะ
อาจารย์อีกคนนึงอ่ะ เจออาจารย์อะไรนี่เป็นหนุ่มๆมีเคราตรงนี้ขับรถมาถึงนี่
อ๋อ
แล้วผมพูดบอกเขาบอกว่าเนี่ยคุณเข้าออกวัดท่าซุงบ่อยๆอ่ะคุณอ่ะไปนั่งสมาธิบ่อยๆอ่ะ แล้วผมก็เตือนแบบเพื่อนๆนะในศูนย์สายการปฏิบัติธรรมบอกว่าพ่อหลวงพ่อบอกไว้ว่า64จะมีโรคระบาด ทุกคนนะ
ให้เก็บเหรียญทำน้ำมนต์
อืม
ขนาดเพื่อนอาจารย์ท็อปยังไม่เชื่อเลยเพื่อนสนิท
ไม่มีใครเชื่อเพราะทุกคนคิดว่ามันคงอีกไกลเลย
บอก โอ้ไม่มีทางหมดหรอกไม่มีทางหมดจากวัดหรอกใช่ป่ะ
ใช่หลายคนบอกผมไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมนั่งสมาธิอยู่ หลวงพ่อมาแสดงภาพในนิมิตให้เห็น ผมนั่งอยู่ <coughs> ผมนั่งอยู่สักหนึ่งท่านมาแบบเป็นลูกแก้วครึ่งองค์ ท่านบอกว่าลูกเอ้ย เหรียญยันกอเพชรเหรียญทำน้ำมนต์กำลังจะหมดจากวัดแล้วนะลูกนะท่านพูดกับผมแบบนี้ ผมก็บอกว่ามันจะหมดได้ยังไงล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าเอาเถอะน่าหลายนี่อีก2 เดือนนะหมดแน่นอนท่านบอกกับผมแค่นี้แล้วท่านก็หายไป
อืม
เสร็จแล้วตอนนั้นผมกำลังหลับอยู่ก็ท่านเมื่อมาในความฝันผมก็นึกว่าท่าน
อืม ตกลงนั่งสมาธิป่ะ
นั่งสมาธิด้วยเรากำลังจะหลับแล้วด้วย คือกำลังจะเอนหลังนอนแล้วพอนั่งสมาธิเสร็จก็จะเอนหลังนอน
อืมอืม เคลิ้มเคลิมใช่ไหม
มันเคลิ้มๆมันมีความรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น แล้วรู้สึกว่าหลวงพ่อ <coughs> หลวงพ่อองค์หนึ่งที่เป็นเจ้าของวิชาเนี้ยท่านมาบอกผม
ไม่บอกเลยอ่ะเป็นใครอ่ะ
ไม่บอกนะท่านมาบอกผมว่าเนี่ย เดี๋ยวเหรียญน่ะทำน้ำมนต์จะหมดจากวัดแล้วนะ ท่านบอกกับผมอย่างนี้เสร็จ ผมก็ไปบอกเพื่อนผมเพื่อนผมหัวเราะเพื่อนผมบอกเป็นไปไม่ได้หรอกเหรียญตั้งเยอะตั้งแยะนะจะหมดได้ยังไง
อืม อืม
นะพอผ่านไปได้ประมาณ2 เดือนกว่ากลับมา
ก็2 เดือนจริง
ก็พูดกับผมว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่าของจะหมด บอกงี้ ก็บอกว่าก็บอกแล้วไงว่าท่านมาบอกแต่ว่าจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึง
ๆอืมอืมอืม
นะ แต่เหรียญยันกรอบเพชรอ่ะไอเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยหมดก่อนเหรียญยันกรอบเพชรแน่เพราะเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ย หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยพูดไว้ว่า รักษาโรคก็ได้ปลอดภัยก็มี ค้าขายก็มีบอกว่าอะไรนะค้าขายก็มีปลอดภัยก็มีนะป้องกันภัยก็มีนะ
กัน
ค้าขายก็มีป้องกันภัยก็มี
กันและแก้ด้วย
ทั้งกันและแก้แล้วแถมอะไรทำน้ำมนต์รักษาโรคก็ได้นะ
คุณไสยมนต์ดำก็รักษาได้
เพี้ยกระโดดลง สามารถทำน้ำมนต์ลดน้ำ ในนาข้าวนะแก้เพี้ยกระโดดได้ท่านบอกไว้ขนาดนี้เลยนะท่านบอกกันฝนเหลืองกันนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีอาวุธชีวภาพเอาไว้จุ่มน้ำแล้วตั้งจิตอธิษฐานท่องอิติปิโสภควา3 ครั้ง แล้วนึกถึง
นะพะนามพะทะ
แต่ถ้าเป็นผมทุกวันนี้ผมใช้นี่นะอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุ ตอนแรกผมได้ยินนะเพราะตอนนั้นคืนก่อนนะผมนั่งอยู่แล้วทำไมผมได้อันนี้มารู้ไหม ผมนั่งอยู่แล้วท่านบอกว่า <coughs> ของที่เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำทั้งหมดเขาเขียนไว้เลยนะเขียนในหนังสือ ตอนแรกผมก็นั่งคิดในใจเอ๊ะทำไมต้องใช้ตามแบบหลวงพ่อเลยใช้แบบไหนดีคืนนั้นก็เลย พนมมือไหว้เหรียญหลวงพ่อสิงห์ดำแล้วก็พนมมือเสร็จแล้วหลับไป แล้วปรากฏว่าได้ยินอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุไม่ต้องมาก
นี่ด้วยเถิดแม่อะ
นี้ด้วยเถิดท่านพูดไม่ต้องมาก3
อืม
ทีรู้เรื่องเลยบอกงี้3 ทีเท่านั้นละรู้เรื่องเลย ท่านบอกเลยของของเราทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หรืออะไรก็ตามในวิธีของผมนะผมได้มาโดยสมาธิ
อ่า
พอ
สวดให้เขาฟังกันหน่อยนะคะอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะ
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตัง
ขอเดช
เดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด วิชานี้ตอนแรกอะผมก็นึกว่าต้องยาวขนาดนั้นนะ
เหรียญทำน้ำมนต์ ค่ะ
นะ
ที่เคยบอกไปนะใครบอกใครบอกใครไปอ่ะที่ว่าอิติปิโส นะทั้ง3ห้อง
ก็ได้
แล้วก็นมาพระทะอีก15จบ แต่อันนี้ถ้าเกิดว่า
อย่างย่อ
บทนี้อิทธิฤทธิพุทธานิมิจังเนี่ย3จบพอได้เรื่อง
ต้องตั้งนะโม
แต่ว่าคือเราได้นี่แล้วนะเราได้บันทึกไว้แล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากจะมาย้อนฟังเราก็หัดสวดก็ได้ก็ไม่เป็นไร
คือจริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะผมก็คิดในใจเอ๊ะเราต้องท่องยาวอะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยปรากฏว่า ไปไปมาๆเนี่ยอยู่ดีๆ คืนนั้นก็นั่งพนมมือสักพักหนึ่งเอาว่าจะหลับแล้วหลับนอนพอนอนเสร็จสักพักหนึ่ง ปรากฏได้ยินเสียงอิทธิฤทธิพุทธานิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอูนี้ด้วยเถิดท่านบอกว่าอันเนี้ยรวบเร็วรัดและ3ครั้งถึงเลยบอกงี้ท่านบอกแค่นี้ท่านบอกงี้เลยนะรวบเร็วรัด3ครั้งถึงเลยนะ ท่านบอกไว้อย่างนี้เลยบอก
ไม่ว่าจะเป็นการปลุกเสกน้ำมนต์รักษาโรค
ทุกอย่างเลย
ทา เช็ดอะไรแล้วแต่
ในยุคอภิญญาใหญ่ท่านบอกว่าทุกอย่างต้องรวบรัดเร็วตัดตอนเพราะว่าเพื่อให้
ใครมีปัญหาที่ตาทำไงคะอาจารย์ท็อป
ให้เอาน้ำ
ที่ปลุกเสกแล้ว
น้ำนะปลุกเสกแล้วเอาใส่ไอเนี่ยโหลอ่ะแล้วก็มาแช่ที่ลูกตาแช่เช้าแช่เย็นแช่มันเป็นเหมือนกับโหลแก้วเล็กๆอ่ะเรียกออฟซ่าที่มันเป็นโหลใส่เข้าไปใส่น้ำแล้วก็ปิดลงไปอย่างเงี้ยออฟซ่ารู้จักออฟซ่าไหมออฟซ่าจะมีเป็นแก้ว
ยาล้างตา
ยาล้างตาออฟซ่าเนี่ยเราเอาไอ้โหลแก้วที่มันเป็นไอเนี่ยเป็นพลาสติกอะนะขึ้นรูปอะที่มาปิดตรงลูกตาเนี่ยเอามาใส่น้ำที่เสกแล้วอะนะแล้วก็เอามาแปะพอแปะเสร็จแล้วก็ระลึกนึกถึงอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอูนี้ด้วยเถิดทำทั้งวันนึกได้เมื่อไหร่ทำนึกได้เมื่อไหร่ทำเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีลูกตาหมาใกล้บอดปรากฏว่าเขาเอาผ้าไปเช็ดน้ำแล้วตอนเช็ดน้ำเขาเหรียญเท่าน้ำมนต์เนี่ยเสกพอเสกเสร็จแล้วเนี่ยเขานึกได้เมื่อไหร่เขาเอาน้ำเนี่ยมาเททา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 จนสุดท้าย ต้อหายไปเลยต้อของหมาตัวนั้นนะหายไปเลยอันนี้เรื่องจริง
ตาหมาหาย
คือเหรียญทำน้ำมนต์เนี่ยเป็นเหรียญที่คลายกฎแห่งกรรมคลายกฎแห่งกรรมลงนะถามว่าคลายกฎแห่งกรรมยังไงคลายกฎแห่งกรรมก็คือว่า คลายอำนาจกฎแห่งกรรมที่มาเล่นงานตรงนั้นอะลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้จริงๆมันแล้วแต่คนนะ แต่ละคนที่ปฏิบัติอะ ต้องรู้เองถ้าทำเองจะรู้เองมีหลายๆคนนะชอบมาถามผม ถามเพราะอะไรรู้ไหมไม่ปฏิบัติถ้าปฏิบัติเองจะได้วิชาเองผมตอนแรกผมก็คิดในใจ เฮ้ยเราต้องท่องยาวขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยนะเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์ยกมือพนมขึ้นแล้วเราก็ ขอวิชาสั้นคล่องเร็วหน่อย ท่านก็มาสักพักหนึ่งอิทธิท่านก็มาท่องข้างหูให้ฟังเลยนั่นแหละ
อืม
จริงๆอ่ะท่านไม่ได้มาหรอก
ใครอะใคร
หลวงพ่อไงส่งกระแสจิตมา
อืม
ต้องเข้าใจคำหนึ่งกระแสจิตเนี่ยมันแรงเร็วไว เปี้ยงเดียวรู้เรื่องเลยอันนี้เรื่องจริง
อื
นะ
ม
ถ้าคนที่ไม่คือคนที่ไม่ปฏิบัติอ่ะเขาไม่มีสูตรเขาไม่มีสูตรเขาต้องทำตามเนื้อผ้าไปเลยทำตามเนื้อผ้าไปเลยว่าเขาไม่มีสูตรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติจนถึงจุดที่เรียกว่าละเอียดอ่ะพอจิตมันละเอียดมากๆมากๆนะเข้านะเข้าอ่ะสูตรมันจะแบบ เร่งรัดเร่งรัดตัดตอนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นของมันเองคือ สูตรเหล่านี้ผมจะได้มาตอนที่แบบว่าพอสวดมนต์อะไรเสร็จสักพักหนึ่ง
เคลิ้มจะหลับใช่ไหม
เคลิ้มจะหลับเดี๋ยว สักพักหนึ่งบอกขอสั้นๆไวๆลัดๆขอแบบว่า เป็นวิธีเฉพาะเลยนะหลวงพ่อนะเอาแบบรู้เลยทีเดียวปรากฏว่าแกมาแบบนี้เลยพอมาแบบนี้ก็เลยอ่ะแบบนี้ก็แบบนี้ไปเลยปรากฏว่ามันก็ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ได้มันก็ได้เลยเหมือนกันแต่แค่เพียงว่าหนึ่ง ต้องเคารพพระรัตนตรัยจริง รัตนตรัยต่อหน้าและลับหลังนะปฏิเสธการเกิดทุกชนิดรักพระนิพพานเป็นอารมณ์มีศีลห้าบริสุทธิ์ห้าอย่างนี้เท่านั้น ถึงจะทำให้ฤทธิ์เหล่านี้รวมตัวกันเข้า
เอาอีกรอบค่ะ
เคารพพระรัตนตรัยต่อหน้าและลับหลังมีศีลห้าบริสุทธิ์นะปฏิเสธการเกิดทุกชนิดรักพระนิพพานเป็นอารมณ์สี่อย่างเนี่ยสี่อย่างห้าอย่างเนี่ยรวมกันเป็นเร็ว
อธิบายนิดนึงเกี่ยวกับ รักนิพพานเป็นอารมณ์
หมายถึงว่าเราไม่สนใจที่จะไปเกิดในแดนใดก็ตามไม่ว่าเวลาเราใกล้ตายเราจะนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่เดียวเราจะไม่ไปที่ใดเราจะไม่มุ่งจิตไปที่ใดปฏิเสธการเกิดทุกชนิด
ปฏิเสธ การเกิดทุกชนิด
ไม่ว่าจะเกิดเป็นเทวดาเป็นเทพเป็นพรหมเป็นพระราชาเป็นอะไรก็ตามไม่หวังเกิดตรงจุดนั้น ไม่หวังเกิดตรงจุดนั้น ไม่หวังแล้วนะเอาละ ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นกูรูก็ได้อธิบายไปถึงที่สุดแล้วณบัดนี้ท่านอาจารย์โอ้ก็จะไปแล้วโดยท่านอาจารย์โอ้เนี่ย ท่านมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชสามารถลัดเลาะนะต่อวิชานั่งสมาธิชั้นสูงแล้วมาเล่าให้ผมฟังผมก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมนะอ่ะ <laughs> อ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 092 5929261 ID รายโอสิริ15นะ และผมครับตามนี้ครับนะ ID ราย AJTOP16 ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ